ค่ะจะสังเกตได้เลยนะคะว่าอันนี้ช่อสวยมากนะคะพี่ยาคะเอ่อมีเทคนิคการแต่งช่อลำไยยังไงคะมีมีเคล็ดลับไหมคะมี
ก็มีนะ
เลือกยังไงพี่ในการตกแต่งช่อ
เลือกเลือกแต่งช่อ ต้องแยกช่อออก เพราะว่ามันมามันจะมาห้าช่อห้าช่ออย่างนี้ไหมเราแต่งช่อช่อช่อสองกับช่อสี่ออกเหลือสามช่อ
อ่า อืม
ถ้าช่อใหญ่ก็จะไว้แค่สองช่อ
แล้วตัดปลายไหมพี่
ก็ตัดนะ
อ๋อ
ตัดแต่ส่วนมาก
แต่เราก็ต้องเลือกเนาะให้มันดูสวยงาม
ก็อยู่ที่คนแต่งคนแต่งเข้ามาแต่งเขาก็ตัดให้มั่งไม่ตัดให้มั่ง
อืม
อย่างนี้เขาไม่ได้ตัดให้นะมันก็ยาว
แต่ก็สวยมันจะโน้มมาสวย
ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็จะโน้มมาหากันเอง จะได้น้ำหนัก
อ่า แล้วเอ่อ อันนี้มันสลัดไหมพี่
ก็ก็ เนี่ยบอกไว้เลยนะว่าใช้ตัวเนี้ย ไม่ค่อยสลัดสลัดนะน้อย
ไม่ค่อยสลัด อืมแต่ว่าคือลูกที่ได้เนี่ยอยู่เนี่ยก็คือมีความ
แล้วพื้นพื้นมันจะเสมอกัน
เสมอเนี่ยสังเกตได้เลยว่าลูกจะเสมอทั้งช่อเลยลูกใหญ่เสมอทั้งช่อเลยนะคะก็คือแล้วการทำงานก็ทำง่ายๆ
ลูกจะเสมอกัน ใช่
ใช้แค่ผลิตภัณฑ์แค่สามอย่าง
อือฮึ
ร่วมกับเชื้อราแมลงนิดหน่อย
ใช่
ในเรื่องของต้นทุนลดไหมพี่
ต้นทุนลดไหม
ในเรื่องของเคมีก็ลดลงครึ่งหนึ่ง
ใช่ลดลงลดลง
เนาะเพราะว่าเรามีตัวนี้มันมีอาหารเข้มข้นอยู่แล้วในเรื่องของฝาเขียวของเรา
อืม
My Power Speed
My My Power Speed
ใช่เป็นอาหาร
อ่าตัว
สีเขียว
ตัว อ่าสีเขียวรู้สึกมันจะช่วยเชื้อราด้วย
อ่าสีส้มสีส้มมันจะเป็นในเรื่องของไคโตซานตัวนี้จะช่วยในเรื่องของชรา
เออ อ่า
อ่าเราก็จะลดในเรื่องของเคมีถูกไหมพี่
ใช่
ค่ะก็คือชาวสวนก็จะทำงานง่ายๆอะค่ะแล้วก็ได้ผลผลิตที่งดงามแบบนี้นะคะค่ะ
มา power set เยี่ยม